มีหนึ่งข้อดีนะคะในการลงทุนอสังหามาฝากกัน นั่นก็คือ ใครก็ตามนะคะที่เวลาเราลงทุนอสังหานั้น เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนเป็นนายของตัวเอง นี่คือหนึ่งข้อดีในการลงทุนอสังหา นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่ายามหลับยามตื่นนะคะคุณก็เขาเรียกว่าใช้เงินนะทำงานให้เรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะหลับหรือจะตื่นนะคะอสังหาที่เรามีอยู่นั้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเช่นในเรื่องของสมมุตินะเป็นเรื่องของอพาร์ตเมนต์นะหอพักหรือคอนโดให้เช่าหรือบ้านให้เช่านะคะเป็นบ้านเพื่อการลงทุนอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็จะสามารถทำเงินให้นะตลอดเวลาไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าเช่า บอกเลยนะคะคุณสามารถไม่ต้องเขาเรียกว่าคือปล่อยให้เงินเนี่ยทำงานให้มันจะมีระบบของมันอยู่แล้วนะคะที่พอถึงเวลาเนี่ยก็คือได้รับเงินอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่านี่คือเมื่อไหร่ก็ตามนะ เหมือนเราเนี่ยเป็นเจ้านายตัวเองก็คือว่าให้เงินทำงานให้โดยที่ไม่ต้องไปนะเขาเรียกว่าสร้างระบบให้มีอยู่แล้วดีอยู่แล้วนั่นเอง เลยทำให้นะข้อดีในการลงทุนอสังหาข้อนี้เนี่ยใครๆก็ชอบค่ะ เพราะเปรียบเสมือนคุณเป็นนายของตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน ถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เพราะว่าครูเป็นคนหนึ่งที่นะคะ ก็เขาเรียกว่า มาดูแลในด้านของอสังหาเนี่ยมีทรัพย์เยอะแยะมากมายนะก็ไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ คุณสามารถเข้าไปเลือกจัดสรรทรัพย์ได้มากมายไม่ว่าบ้านโรงแรมที่ดินนะคอนโด หรือสนามกอล์ฟนะมีทุกประเภทอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอะไรแบบนี้หอพักบ้านพักอะไรแบบนี้นะคะ มีเยอะเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนก็ไปติดตามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ